น้อยนะ
เสื้อเขาไม่เหม็น
เนี่ย
ก็ตากแดดเมื่อกี้ก็ตากแดด ถ้าตากก็หอมเลย
ขอเล่นนะ
เฮียเล่นก่อน
ขนาดไม่มีแดดนะลม
ใช่เหรอเฮียไปเฮียมาก่อนให้เฮียเลย
โอเคอ๋อไม่เข้าสักที ก็อังไม่ยอมทำอะไรเลยมัวแต่เล่นเกม
ไม่ได้เล่น
เล่นเกม
อ้าวอ้าว
ก็เห็นอังเล่นเกมดีๆนะเมื่อกี้
งั้นไม่ต้องนี่ก็ได้มอนไม่เป็นไรใช่ลืมไปว่ะเฮ้ยมาตีกันแล้วว่ามอน
โอ้ย
สวัสดีครับ
แหละเอาตามนี่แหละ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
มันอัดคลิปอยู่
สวัสดีครับ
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 เอาพ่อ
สวัสดีครับอยู่กับผมพ่อ
ลูกครับ
เล่นเกมครับมาแล้ว
มาแล้ว
นี่
เย้ Spiderman
Spiderman มันจะ
ภาค 3
Spiderman นะครับ part นี้
เราเจอคนนี้ไปแล้วนี่ตัด skip ไปเลย
อ้าวสวัสดีครับคุณเมมโมรี่มาก่อนเลย
สวัสดีจ้า
คุณเมมโมรี่เดี๋ยวถ้ามีโอกาสผมอาจจะทำแบบไอ Titanfall อะเป็นแบบ ไลฟ์สดอย่างนี้อ่ะดีไหมครับ หรือจะทำเป็นคลิปดีครับ
คุยกันเองไม่ได้มีทางครูคุยด้วยหรอก แต่ก็มีอีก ที่มนเสียงสามมันเข้าไปมันอัดคลิปกันอยู่ เสียงสามมันเข้าไปมันอัดคลิป มันอัดคลิปอยู่มนมันไม่ให้สาวพูด โอ้โหไม่รู้จะหนีไปไหนไปยุงเยอะ
เร่งเสียงหน่อยก็ดีครับไม่ได้ยินเลยครับ
เป็นว่าเขาไอ้นี่
สวัสดีครับคุณเมมโมรี่ครับ จะไลฟ์สด Titanfall คุณเมมโมรี่คิดเห็นยังไงครับผม
วันนี้เสียงชัดไหมครับแล้วก็ภาพชัดไหมแล้วก็มัน lag ไหมครับ
ใช่ใช่
I thought you trusted me.
เขาบอกว่าขอไปกินบัวลอยแป๊บนึงเพิ่งซื้อมาแหม่ม
นี่แหม่มๆซะด้วย
ก็มีหลายคนที่
บัวลอยไข่เจียว
บัวลอยเดี๋ยวติดลิขสิทธิ์
ก็มีหลายคน
ขยายตรงกันครับให้ตรงกันครับลูกชายโชว์หน่อยอันนี้ก็ต่อเนื่องจากเมื่อวานเลยนะครับ เอ๊ะทำไมเลขจำนวนคนไม่ขึ้นเนาะ
สาวว่าอยู่
เพราะอะไรเฮง จำนวนคนมาแล้ว
อ๋อเมื่อกี้สงสัยไลฟ์ค้างอะ
หรือยังไง
เคมันอาจจะแหลกที่เครื่อง
แหลกนั่นหลัก
นั่นมันแหลกนาล็อก อ้าวมาแล้วสปูเดิลคุณสปูเดิลสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อ๋อคุณเมมโมรี่บอกว่าเป็นไงบ้าง
สบายดี
เป็นไงบ้างสบายดีนะครับ
ครับ เอ๊ะเมื่อวานเราเล่น
เมื่อกี้แสดงว่าเน็ตมันกระตุกนิดนึงนะครับเพราะอยู่ดีๆมันปึ้งขึ้นมาพร้อมกันหมดเลยแชท
เนี่ยช่วยทำมือเขาหน่อย
และอย่างหนึ่งคือเราเล่นย้อนจากเมื่อวานนี่หว่า
อ๋อแต่ตอนนี้มี2ท่านแต่ทำไมโชว์ท่านเดียวอย่างงง
เน็ตเป็นไรอ่ะเดี๋ยวสิเปิดบลูทูธไว้อ่ะ
ไม่เกี่ยวแต่เปิดไว้ทุกวันแหละ
แม่ก็นอนหลับอยู่หลังบ้าน
เน็ตเป็นไรอ่ะ
แม่เขาหลับอยู่หลังบ้าน
เน็ตเป็นไรก็ไม่รู้ค่ะตอนนี้
เอาแม่เขาตื่นแล้วไปคุยกับเขาก็ล่ะ อ่ะแม่
เลยครับโรย
มนฝากสั่งไอ้ครีมอาบน้ำด้วยนะสองกระปุก
น่าน
ครีมอาบน้ำสองขวด
โอเคเสียงได้ยินชัดไหมครับเดี๋ยวผมเร่งเสียงหน่อย
อะไรก็ได้แล้วแต่
อ่า
ได้ยินอะไรไม่ชัดบอก
ไม่รีบนะ
ช่วย บอกกันด้วยนะจ๊ะ
ไม่รู้
ต้องกรอบนะลูก
คุยกับแม่
นี่ล่ะ
สำหรับโกมลที่ดูคลิปอยู่นะครับโกษาเขาบอกแล้วอัดคลิปอยู่ เพราะโกษาคิดถึงโกมลก็เลยบอกว่าอัดคลิปอยู่ คุณสปุตเดิลวันนี้เป็นไงครับอาบน้ำยังครับคุณสปุตเดิล
อาบน้ำนอนเลยนะครับ
ค่ะ
เพราะว่าคุณสปุตเดิลผมยังกลัวว่าเอ๊ะเดี๋ยวจะไลฟ์เป็นเวลาคุณสปุตเดิลอาบน้ำพอดีไงจริงๆถ้าอย่างนั้นผมอาจจะได้ไลฟ์ไวหน่อย หรืออะไรอย่างเงี้ยครับคุณสปุตเดิลจะได้มีเวลาดูเยอะๆเนาะครับ
Please no ได้โปรดอย่า
นี่ หรือที่พูดเป็นภาษาตุรกีว่า
ใครก็ต้องไปรู้ละโอ๊ย
กับปรากาปรากาปริงกิ้ง
ไม่ใช่แล้วอันนี้มั่ว เอ๊ะ ไลฟ์สดเป็นอะไรฮะ ไม่มันค้างอยู่ที่หนึ่งคน ฮัลโหลฮะ ไลฟ์เป็นอะไรเนี่ย
ขอโทษครับพอดีเป็นบ้านไม้ ไม้อาจจะลั่น
วันนี้แผ่นดินไหวนะมีเสียงกบร้องบ่อย
ไม่ใช่
3 ทุ่มครึ่งเสีย
เหม็นตด
ไม่ตดไม้ลั่นไม้ลั่น เอ๊ะทำไม ดูค้างๆนะ เอ๊ะทำไมดูค้างๆไม่ทราบว่าตอนนี้มันค้างมันอะไรไหมครับยังไงมาบอกกันนิดนึงนะ อ๋อโอเคสวัสดีครับสวัสดีครับคุณยี
สวัสดีครับคุณ TikTok ก็มา
ครับครับโอ้ขอบพระคุณครับขอบพระคุณครับ
เกือบไปแล้ว
แสดงว่าไม่ได้ติดขัดอะไรเลยเฮง ลุยกันเลย แล้วผมยังรับได้ ทำงานอยู่ ถูกเนี่ยก็ปิดหน้า ไปที่ขีดมือก็มีนะที่ปิดหน้าปิดช่วงนี้ก็ อันนี้ไว้สักนิดนึงแล้วกันนะครับ พกแอลกอฮอล์อะไรเจลล้างมือกันด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมใส่แมสนะครับ
พวกเราด้วยความเป็นห่วงจากพ่อและลูกและหลาน
นี่ปรารถนาดี
หลานไม่ได้พูดอะไร
อยากให้คุณซื้อประกันไม่ใช่แล้วเราไม่ใช่
ประกันมะเร็ง
เราไม่ใช่บริษัทเราไม่ใช่บริษัทขายตรง
ทางแมวมาจากไหนเนี่ยโทรทัศน์
อย่าลืมทำประกันนะครับ
ประกันมะเร็งนะครับ
เปล่าประกันหมาฉี่เลยรถ
เธอมีประกันมะเร็งยังอ่ะเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวอีกแหละ ประกันมะเร็ง โป้ Spiderman
นี่
โป้หนูดังไม่
สาม
พรุ่งนี้จะตื่น6 โมงไปเอง
เลย
เอาไปครับ ให้ปกป้องคุ้มกันนะ ตัวประกันตัวประกัน hostage คือตัวประกัน
ไมโลเอ้ยใยลอย
ใช่ป่ะเจนา
นี่นี่
มัน มี
นี่ครับ
hostage คือตัวประกันตัวประกัน
อังกฤษอยู่นะครับ
เอาละ คนนาช่วยทีทั้งหมดเคลียร์แล้ว
ลูดน้
ไม่ยาก
ด่านลูดแล้ว
ฉันรู้
ลูดน้ำ
อ่ะ คุณรู้สึกว่ามันแปลกนิดๆไหม
มันจะปักไว้ทุกตัวเนี่ย
แต่ฉันดูแลตัวฉันเองได้
ไม่ไงนะ
ฉันมั่นใจว่าคุณทำได้
ฉันทำไม่ได้
เนี่ยฝีมือใคร
ค้างเหรอ ค้างอยู่ที่สองคนเองอะครับ ทั้งที่มันมีหนึ่งสองสามทั้งที่ผมมีกันสี่คน ไม่น่าจะออกนะเลงว่าไลฟ์เราค้าง
แต่ทำไมเขาบอกว่ามันดูได้
นั่นไงเห็นไหมครับ
สวย
ไลฟ์เราค้างจริงๆด้วย
อันนี้เขายังโควิดอยู่เลย
ใน
ใช่
PS4 นี้มีเกมอะไร ใน PS4 เรามีเกมอะไรบ้างครับ
อ๋อโอเคเยอะแยะมากมายครับยังไงเดี๋ยวจะบอกไว้นะครับ
วันนี้ไม่ค่อยอ่านคอมเมนต์หรอครับ อ๋อเปล่าครับ เมื่อกี้สงสัยเน็ตมันค้างครับ
อ่าฮะอ่า
เพราะว่าอยู่ดีๆคอมเมนต์มันก็หายไปครับ แล้วมันก็เด้งออกมาทีเดียวพรวดเดียวแล้ว
อ๋อ
ก็ตกใจเหมือนกัน และนี่ก็เนียนหยิบจอยไปแบบ
เอ้าก็ตามก็ตามอยู่แล้ว
ครับ คือคอมเมนต์อ่านอยู่ตลอดเลยนะครับ คอมเมนต์อ่านอยู่ตลอดเลยครับ แต่ตอนนี้ว่าทำไมอยู่ดีๆมันอยู่ดีๆมันก็เด้งมาพร้อมกันหมดเลยก็ยังงงๆอยู่
วันนี้ไลฟ์เป็นอะไรก็ไม่รู้อะ
คุณ TikTok ได้ยินแล้วใช่ไหมครับ ได้ยินหรือเปล่า เพราะผมไม่แน่ใจมันค้างหรือเปล่าเอ๊ะทำไมยังงง
ไม่แน่ใจอาจจะเราปิดไลฟ์แล้วกดไลฟ์ใหม่ได้ไหมเนี่ย
อ๋อได้ยิน
ได้ยิน
เขาตอบแล้วโอเค
อ๋อ
หรือจะเป็นเพราะว่าอาจจะพิมพ์พร้อมกัน อันนี้ไม่แน่ใจหรือเปล่าครับ อยู่ดีๆมันก็ปุ๊บขึ้นมาพร้อมกันหมดเลยยาวๆไปเลย
เด้งพรวดเดียวออกมา
สรุปเมื่อกี้นี้เราก็ได้ช่วย
เดี๋ยวนะนี่
ได้ช่วยเมื่อกี้ไปแล้ว civilian ไปแล้ว
เอมิเลียนสลักเกอร์
อ๋อ
ภาพโอเคหมดแล้ว
โอเคขอบพระคุณครับ
ครับ
อ๋อตอนนี้เขากำลังดักฟังใช่ป่ะ
sanitizer คืออะไรครับ sanitizer
ผมเองก็ยังงงเหมือนกันครับ อ่ะลองดู อ่ะหาขึ้นครับ
คืออะไรคะ sanitizer คืออะไรครับ คุณยีวีจี
อ้าวลูกชายหมุนอยู่นานแล้ว
ไออังโอ้โถมานี่มา
อ้าวเหรอโอเคได้เลย
ได้ เพลงไปโดนตรงนี้พอดีเลยก็ดันได้นั่นแบบปุ๊บ
อ๋ออังเล่น เดี๋ยวได้เฮงกับเตี่ยคอยช่วยกันอ่าน ผมเองก็ไม่ค่อยได้เล่นหรอกครับเวลาไลฟ์ให้
เฮ้ยกระเป๋าเห็นไหม
ลูกชายหลานชาย
พี่อินดี้สวัสดีครับ
อ่า
ธรรมะชิวๆกับอาจารย์ปราโมท
อ่า
สวัสดีครับพี่
อ่า
สงสัย
อ่า
สงสัยมาค้างๆนะครับวันนี้
ครับ หรือเดี๋ยวผมปิดแป๊บหนึ่งนะแล้วเดี๋ยว
ปิดไลฟ์แล้วเดี๋ยวมาไลฟ์อีกที
เดี๋ยวขอไลฟ์อีกทีหนึ่งครับเดี๋ยว
สงสัยมันค้าง
stop เกมไว้ก่อนลูกอ่ะเดี๋ยวเพราะว่ารู้สึกว่าทำไมมันเด้งมาอะไรมันช้าไปหมดเลย
ใช่เดี๋ยวปิดไลฟ์แล้วมาเจอกันอีกทีแป๊บหนึ่งนะแป๊บเดียวประมาณ
เอาเมนูก็ได้สักครู่เดียวครับ
ไม่ถึง5 นาทีครับ
ถึง
มันเด้งเด้งมัน